เลยค่ะ อ่า เมื่อเข้ามาในไลน์แล้วเราก็ไปที่หน้าหลัก แล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ค้นหา อ่า พิมพ์เลยนะคะ add ไลน์ เดี๋ยวนะคะ add เปลี่ยนภาษาก่อน add add ไลน์ ไลน์ N นะคะ E N D อะ ไลน์เดนนะคะ อ่า มาแล้ว แล้วเราก็เพิ่มเพื่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าแชทนะคะ เรามาลองกันดูนะคะ อ่า แชท อืม อ่า แล้วก็เข้ามานะคะ ไปที่เสร็จแล้วเราก็ลองดูนะคะ อืม ลองดูนะคะ แปลภาษาไทยก่อนนะคะ อ่า วัน วัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ ทานข้าวหรือยัง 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 อ่า งั้นลองดูนะคะว่ามันจะขึ้นไหม สวัสดี อ่า hello there how are you did you eat เห็นไหมคะ มันขึ้นแล้ว ทีนี้เราลองมาเป็นภาษาไทยบ้างนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ภาษาอังกฤษไปนะคะ แล้วดูซิว่ามันจะขึ้นภาษาไทยให้ไหม เอาเป็นง่ายๆเนาะ อ่า did you did you smile m smile <laughs> เอาง่ายๆเลยค่ะ today today อ่าลองดูนะคะว่ามันจะขึ้นได้ยังไงนี่อ่าวันนี้คุณยิ้มไหมอ่าโอเค หรือไม่ก็วันนี้คุณยิ้มหรือยังนะคะ ลองไปดูนะคะ ลองไปใช้กันดูค่ะ แล้วจะเราจะได้เพิ่มทักษะของเรื่องของภาษานะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ